มาเด้อจ้า กินข้าว ได้อะไรกินบ้างเนาะพี่น้อง วันนี้ได้ผัดกะเพราอีกแล้ว ผัดกะเพราหมูสามชั้น วันนี้พ่อลุงเข้าครัวจ้า น่ากินไหมพี่น้อง อร่อย ชิมแล้ว แล้วก็มีไข่ดาว ตัวเองเอาฟองเดียวเหรอ
อืม
แล้วก็มีพริกน้ำปลา ข้าว กินเลย วันนี้ข้อยแบบ ข้อยบ่เฮ็ดหยังทั้งนั้น ข้อยถ่ากินอย่างเดียว ได้ข้าวแลงกับอะไรเนาะพี่น้อง มาเด้อ ฝนกะตก ตกทั้งวันเลย เมื่อเช้ากี่โมงนะที่มันตกแรงๆ อะ
10 โมง
แต่ว่าไม่ลม แต่ว่านางไม่ลมเด้อ ปกติพายุจะแบบตึ้มตั้มตึ้มตั้ม มามาพี่น้องกินข้าวด้วยกัน จะถ่ายยังไงให้มันได้ 3 นาที ใช้พริกสดผสมพริกแห้ง พริกสดก็เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ พริกของพ่อกับแม่นั่นแหละ เพิ่นเก็บมาให้บักหลายหนึ่งจ้ะ ครับ ไขมันล้วนๆ เพิ่มไขมัน ตกมาปีนี้ภูมิแพ้ทำงานหนักมาก ต้องกินยาแก้แพ้ แก้แพ้ตลอด แซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องกินด้วยกัน